ตกลงเสื้อกันหนาวผิดอะไรล่าสุดเธอที่จังหวัดแพร่นะหลังจากที่เด็กนักเรียนคนหนึ่งโดนทำโทษคุณครูยึดเสื้อกันหนาวเพราะว่าใส่เสื้อสีมาผิดไม่เข้าพวกเพราะว่าสีของเสื้อกันหนาวที่ทางโรงเรียนกำหนดคือสีดำสีกลมแต่น้องใส่สีครีมมานะครูก็เลยยึดไปทั้งที่อากาศวันนั้น9องศาจ้าน้องก็ใส่เสื้อนักเรียนตัวบางๆหนาวไปส่วนครูก็ยึดไปเพราะว่าเสื้อกันหนาวผิด งงไหมน้องเป็นเด็กยากจนเธออาศัยอยู่กับตายายอายุ 70-80 แล้วน้องมีเสื้อกันหนาวเนี่ยที่ทางโรงเรียนจัดให้อ่ะตัวเดียววันนั้นน้องซักแล้วมันโดนน้ำค้างอ่ะมันไม่แห้งน้องก็เลยใส่เสื้อสีครีมคือตัวเนี้ยตัวต้นเรื่องเนี่ยมาโรงเรียนแต่ปรากฏว่าไม่เข้าพวกเพราะว่าไม่ใช่สีที่ทางโรงเรียนกำหนดให้นะคุณครูก็เลยยึดไปคุณครูแจ้งว่าก็น้องไม่บอกก่อนนี่นะว่าเหตุผลคือมันไม่แห้งนะไม่งั้นครูก็ไม่ยึดหรอกแล้วตกลงคุณครูไม่ได้ถามเด็กนักเรียนเลยเหรอคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรส่วนในทางของโรงเรียนตอนนี้นะคะผอ.ก็บอกว่าเดี๋ยวจะกำหนดใหม่นะจะจัดการกับเรื่องนี้ใหม่นะส่วนคุณครูก็บอกแล้วไงว่าก็น้องไม่ได้บอกนี่ก็เลยยึดหนาวไป9องศาเสื้อหนาวผิดอะไรวะ